สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 7 พฤษภาคม 2564 ครับ วันนี้จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังว่า โครงการเราชนะที่จะเยียวยาเพิ่ม 2,000 บาท โครงการม.33 เรารักกันที่จะเยียวยาเพิ่ม 2,000 บาทนั้น จะได้เงินวันไหนนะครับ อันนี้ เป็นข้อมูลจากการเปิดเผยของนางสาวกุลยาตันติเตมิตร โฆษกกระทรวงการคลังครับได้เปิดเผย ผ่านสื่อกับผู้สื่อข่าวนะครับ ทาง ทีวีดาวเทียมไปแล้วซึ่งการเปิดเผยนี้เขาเรียกว่าข่าวอย่างไม่เป็นทางการเพราะ วันที่จะจ่ายเหล่านี้ ยังไม่ใช่วันจ่ายจริงแต่เป็นวันที่กำหนดให้ ว่าจะจ่ายแล้วเสนอเข้าที่ประชุมครม.หากครม.อนุมัติตามนี้ก็จะจ่ายวัน ได้ตามวันดังต่อไปนี้เลยแต่ถ้าหากครม.อนุมัติอยู่แต่มีการปรับเปลี่ยน ก็ต้องรอฟังอีกครั้งในวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เพราะเรื่องนี้เรื่องเราชนะ 2,000 บาทเรื่องม.33 เรารักกันนี้จะได้นำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติจ่ายเพิ่ม 2,000 และอนุมัติกำหนดวันจ่ายในวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับซึ่งแผนกำหนดวันจ่ายที่ทางกระทรวงการคลังจะเสนอเข้าไปให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติวันจ่ายมีดังต่อไปนี้นะครับ 1 ครับ 1 โครงการเราชนะนะครับสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังนะครับ รอบนี้จะได้รับ 1,000 บาทในวันที่ 20 พฤษภาคม 64 นะครับครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 27 พฤษภาคม 64 นะครับ กรณีผู้เคยได้รับเงินทางแอปเป๋าตังนะครับกรณีผู้ได้รับเงินทางบัตรคนจนผู้เคยได้รับเราชนะผ่านบัตรคนจนมาแล้วนะครับคนเก่าทุกคนและก็ผู้เคยได้รับเงินเราชนะทางบัตรประชาชนมาแล้วคนเก่าทุกคนรอบนี้จะได้วันที่ 21 นะครับ 1,000 บาท เข้าบัตรคนจนส่วน คนไหนเคยได้เงินเข้าบัตรประชาชนก็เข้าบัตรประชาชน 21 พฤษภาคม 1,000 ครั้งที่ 1 และ 28 พฤษภาคม 1,000 อีกครั้งที่ 2นะครับหมดสิทธิ์การใช้เงินหมดเขตการใช้เงิน 30 มิถุนายน 64 นะครับทั้งหมดก็คือเป็นการ เสนอแผนการจ่ายไปยังคณะรัฐมนตรีถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติก็จ่ายได้ตามวันที่ที่ปรากฏในจอนี้นะครับ แต่ถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติอยู่แต่ให้ปรับเปลี่ยนวันจ่ายก็รอฟังวันที่ 11 พฤษภาคมยืนยันอีกครั้งหลังครม.ประชุมในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนการจ่ายเงินโครงการม.33 เรารักกันนะครับจะจ่ายวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคมเป็นครั้งแรก 1,000 และจ่ายวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 1,000 เป็นครั้งที่ 2 ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ผู้ที่เคยได้รับ โครงการเราชนะไปแล้ว 4,000 บาทนะครับรอบนี้จะได้เพิ่มอีกสัปดาห์ละ1,000เริ่ม24 พฤษภาคม 1,000 แล้วก็31 พฤษภาคม 1,000 ทั้งหมดก็เป็นแผนการจ่ายที่กระทรวงการคลังเสนอไปส่วนจะจ่ายได้ตามวันดังกล่าวนี้หรือไม่ก็ต้องรอฟังมติคณะรัฐมนตรี 11 พฤษภาคม ช่วงบ่ายๆจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหลังครม.ประชุมกันนะครับ จะอนุมัติตามนี้หรือไม่ลุ้น 11 พฤษภาคมนี้ครับ สวัสดีครับ